สวัสดีทุกคน ผมชื่อบิว อายุแค่ 18 ปี ตอนนี้ผมเป็นพ่อของเด็กมากกว่าหนึ่งคน แต่ผมขอเล่าเรื่องราวตั้งแต่เริ่มดีกว่า เมื่อ 2 ปีก่อน ผมเริ่มคบกับหญิงสาวแสนยอดเยี่ยมที่ชื่อว่าแคทเธอรีน เธอเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดในโลก และสักวันเราคงได้แต่งงานกัน แต่ในสถานการณ์นี้ผมกลับทำตัวโง่ แน่นอนคุณโทษผมได้เลย แต่ถ้าคุณเคยมีความสัมพันธ์ระยะยาวคุณอาจเข้าใจผม แม้ว่าคนสำคัญของคุณจะยอดเยี่ยมประหนึ่งแคทเธอรีน แต่พอเวลาผ่านไปคุณกลับรู้สึกชินชา และเริ่มเห็นค่าน้อยลง หลังจากที่คบกัน1 ปี แม้ทุกอย่างจะราบรื่น ผมกลับรู้สึกเหมือนขาดอะไรไป นั่นคือเพื่อนของเธอ เอลซ่า ใช่ ผมนอกใจเองละ และคุณไม่จำเป็นต้องเกรงใจในช่องคอมเมนต์หรอก ผมสมควรได้รับคำด่า ผมเจอเพื่อนของแคทครั้งแรกในวันเกิดอายุ 17 ปีของผม มันเป็นงานปาร์ตี้ธรรมดาที่มีแขกมากมาย ซึ่งเอลซ่าก็เป็นหนึ่งในนั้น ตลอดช่วงเย็น เธอพูดถึงความโชคดีของแคทที่ได้พบกับผม ซึ่งเธอก็อยากมีแฟนแบบผมด้วย แน่นอนไม่มีใครจริงจังกับคำพูดนั้น แต่คืนนั้นตอนที่ทุกคนหลับกัน หรือกลับบ้านไปแล้ว เธอปลุกผมและบอกให้ตามเธอไป ผมกึ่งหลับกึ่งตื่น และไม่เข้าใจว่าเธอต้องการอะไร ผมคิดว่าเธออยากจะพาผมไปเจอกับคนที่ก่อปัญหาในปาร์ตี้ หรืออะไรเทือกนั้น แต่เมื่อเราอยู่กัน2 ต่อ 2 เธอก็ฟังให้ดีนะ จูบผม จูบแฟนของเพื่อนสนิทตั้งแต่วันแรกที่ได้เจอ แน่นอนผมผลักเธอออกไป และต้องการคำอธิบาย แต่สิ่งที่เธอบอกได้ในตอนนั้น มีเพียงแค่เธอควบคุมตัวเองไม่อยู่ เธอเป็นเพื่อนแบบไหนกันเนี่ย แต่ผมก็ไม่ได้ดีไปกว่าเธอหรอก เพราะตอนนั้นแคทเธอรีนกับผมคบกันเกือบจะ1 ปีแล้ว ดังนั้นผมจึงเต็มไปด้วยความเบื่อหน่าย ซึ่งผมบอกคุณไปก่อนหน้านี้ และเอลซ่าก็สวยสุดๆ จนทำให้ความตื่นเต้นก่อตัว และจังหวะที่ผมควรผลักเธอไปไกลๆ ผมกลับตกอยู่ในความหลงทำให้เราอยู่ที่นั่น จูบกันจนถึงเช้า โดยไม่มีใครเห็นเรา หลังจากนั้นไม่นาน เราก็ตัดสินใจคบกันอย่างลับๆ ในความคิดผม แคทยังเป็นหญิงสาวที่ดีที่สุดในโลก และเอลซ่าก็แค่ช่วยให้ชีวิตผมกระชุ่มกระชวยมากขึ้น และผลลัพธ์ของการมีเอลซ่าทำให้ผมร่าเริงตอนอยู่กับแคทตลอดเวลา และยังรู้สึกสนใจเธออย่างจริงใจ มันเป็นแบบนี้ไปอีก1 ปี เอลซ่ากับผมเจอกันน้อยมาก และระวังตัวอย่างมาก ผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือมันจะยาวนานแค่ไหน แต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง แคทบอกผมว่าเธอท้อง ท้อง คุณไม่เข้าใจหรอกว่าเด็กผู้ชายอายุ 17 ปีจะรู้สึกอย่างไร เมื่อได้ยินเรื่องนี้ ผมไม่มีเงิน อาศัยอยู่กับครอบครัว และอีกอย่างคุณก็รู้เรื่องเกี่ยวกับเอลซ่า แน่นอน ผมพยายามปลอบแคทว่าทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ในใจผมกลัวมาก และไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ความคิดในหัวของผมตอนนั้นคือต้องรีบเลิกกับเอลซ่าให้เร็วที่สุด และผมคงทำไปแล้ว ถ้าไม่มีเรื่องน่าตกใจอีกอย่างหนึ่ง วันต่อมาเมื่อผมไปหาเอลซ่าเพื่อบอกเลิก แต่เธอกลับบอกผมว่ากำลังคิดว่าตัวเองอุ้มท้องลูกของเราอยู่ ผมไม่รู้ว่าตัวเองเคยรู้สึกแบบนั้นมาก่อนไหม ผมรู้สึกเหมือนทั้งขาดอากาศหายใจและเหงื่อแตก ผมถึงขนาดจำไม่ได้ว่าเอลซ่าบอกอะไรผมตอนนั้น ผมพยายามปลอบเธอด้วยเช่นกัน แต่ก็ออกมาทันทีหลังจากนั้น ระหว่างทางกลับบ้าน สายตาผมพล่ามัวไปหมด สมองเหมือนกำลังจะระเบิดด้วยข่าวที่กระทันหันนี้ ผมได้แต่คิดว่าจะบอกพ่อแม่ผม เอลซ่าและแคท รวมถึงพ่อแม่ของพวกเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง และมันไม่ใช่เพียงแค่คำพูดที่วนเวียนในหัวผม คำถามแต่ละอย่างนั้นผลักผมให้จมลงในความสิ้นหวัง ผมรู้สึกกลัวมาก จนเหลือเพียงทางออกทางเดียวในหัว นั่นคือการหนีไป คุณคิดว่าผมตกต่ำกว่านี้ไม่ได้สินะ ผมยืนยันได้เลยว่ามันเกิดขึ้นแน่ ด้วยความกลัว ผมจึงตัดสินใจหนีจากทุกคน แค่หนีไปและซ่อนตัว ผมกลับบ้านมาแล้วรอให้ค่ำเก็บของทุกอย่างและขโมยเงินพ่อแม่ ผมบอกแล้วว่าตกต่ำได้อีก ผมเอารถของพ่อไป และขับหนีไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ หวังว่าคุณคงอยากฟังเรื่องดราม่านี้ต่อนะ ลองจินตนาการว่าเป็นผมตอนนั้นดูสิ จะว่าไปทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในวันเกิดอายุ 18 ของผมด้วย แม้ผมจะขับรถทั้งคืนและขับผ่านมากกว่าหนึ่งเมือง ผมก็ยังหนีความคิดตัวเองไม่ได้ ผมเริ่มวิเคราะห์ว่าอยากฟังเรื่องดราม่านี้ต่อถูกต้องหรือไม่ หรือผมควรกลับไป แต่มันไม่สำคัญว่าผมคิดยังไง เพราะการกลับไปสำหรับผมนั้นตัดไปได้เลย เช้าวันต่อมาเมื่อพ่อหาผมหรือรถไม่เจอ เขาก็แจ้งความว่ามันถูกขโมยไป ไม่เหมือนกับความคิดของผม ตำรวจท้องถิ่นทำงานดีมาก ผมถูกจับอยู่ที่เมืองหนึ่ง และถูกส่งกลับบ้านทันที ผมไม่มีปัญหากับตำรวจ เพราะผมขับรถโดยไม่มีอาการมึนเมาและมีใบขับขี่ แต่ผมรู้ว่าจะเกิดอะไรบางอย่างที่แย่กว่ามากๆที่บ้าน ซึ่งก็คือต้องคุยกับพ่อแม่ ผมคิดมานานแล้วว่าควรบอกความจริงกับพ่อแม่หรือเปล่า แต่เมื่อพวกเขาเริ่มถามผมเกี่ยวกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น ผมก็สติหลุด และแน่นอนว่าพวกเขาหวาดกลัว ผมไม่เคยเห็นพวกเขาผิดหวังกับผมขนาดนี้ ผมเป็นลูกที่แย่สุดๆ หลังจากนั้นเมื่อพวกเขามีสติ พร้อมคุยกับผม พวกเขาก็เริ่มตะโกนใส่ผม บอกว่าถ้าผมทำเรื่องโง่ๆแบบนี้ ผมก็ต้องรับผิดชอบ พวกเขาบอกให้ผมลืมเรื่องเข้ามหาวิทยาลัยและเริ่มหางานทำเพื่อเลี้ยงดูสองครอบครัวพร้อมกัน และสำคัญที่สุด ผมต้องบอกแฟนทั้งคู่ให้รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย ผมก็ยังกลัวมากๆ แต่การคุยกับพ่อแม่ก็ทำให้ผมตั้งสติได้ ก่อนหน้านี้ในหัวของผมมีเรื่องแค่การหลีกหนี หลังจากคุยกับพวกเขาผมก็เตรียมพร้อมยอมรับมัน โอ้แคท แคทที่รักของผม แค่หายไปไม่นาน เธอก็โทรหาผมถึง 128 สาย และมี 2 สายจากเอลซ่า สรุปก็คือ ผมเชิญเอลซ่าและแคทมาที่บ้าน และบอกเรื่องทุกอย่าง ผมตกใจกับปฏิกิริยาของเอลซ่า มันเหมือนเธอพร้อมกับเรื่องนี้อยู่แล้ว เห็นได้ชัดว่าเธอรู้ว่าจะต้องยอมรับเรื่องนี้ตั้งแต่เริ่มคบกับผม แต่แคทเธอรีนที่ต้องมารู้ว่าเพื่อนเธออุ้มท้องลูกของแฟนตัวเองอยู่ ตอนแรกเธอก็โวยวาย แต่เมื่อเธอตระหนักว่าผมทรยศเธอขนาดไหน เธอก็มองผมเหมือนกับผมตายแล้ว นั่นทำให้ผมเจ็บปวดมาก ผมบอกว่าจะดูแลพวกเธอเอง แต่แคทเธอรีนไม่สนใจ เธอเพียงแค่ยืนขึ้นและจากไปทั้งน้ำตา หลังจากนั้นแน่นอน ผมพยายามติดต่อเธอหลายครั้ง ผมโทรหาเธอไปที่บ้านของเธอ แต่พ่อแม่ของเธอหลังจากรู้เรื่องทุกอย่าง ก็สั่งห้ามไม่ให้เราติดต่อกัน ทุกครั้งที่ผมเข้าใกล้บ้านของเธอ พวกเขาก็จะกลายเป็นเซอร์เบรัสสองหัว ไม่อนุญาตให้เราอยู่ใกล้กัน อย่างไรก็ตาม ผมหวังว่าสักวันหนึ่งพวกเขาจะเปลี่ยนใจ และอนุญาตให้ผมช่วยแคทเธอรีนกับลูกของเรา แล้วก็เอลซ่า เอลซ่าอยู่กับผม หลังจากทุกอย่างลงตัวและกลายเป็นกิจวัตร ผมเริ่มทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟในคาเฟ่ และผมได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการภายใน 3 เดือน เงินเดือนเกือบทั้งหมดผมแยกไว้ครึ่งหนึ่งสำหรับแคทเธอรีน อีกครึ่งหนึ่งสำหรับเอลซ่า จริงๆ แล้วมันเครียดน้อยลงมาก เมื่อเทียบกับสิ่งที่ผมเจอในตอนแรก ผมแค่ทำงานช่วงกลางวัน และใช้เวลากับเอลซ่าตอนกลางคืน ทุกอย่างค่อยๆ สงบลง แต่เมื่อเวลาผ่านไป ท้องของเอลซ่าไม่ได้ใหญ่ขึ้นเลย ไม่กี่เดือนแรก ผมรู้ว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัด แต่เมื่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจาก 4 เดือน มันค่อนข้างแปลก ผมจึงเสนอให้เธอไปหาหมอ เพื่อตรวจดูว่าทารกยังสบายดีไหม แต่เธอไม่อยากไป แน่นอนว่าผมบังคับเธอ และหลังจากรู้ผลตรวจกลับกลายเป็นว่าเธอไม่เคยท้อง เธอไม่อยากเสียผมไปตอนที่ผมจะบอกเลิกกับเธอทำให้เธอต้องโกหก เธอโกหกเรื่องแบบนี้ได้ยังไง ผมโมโหมาก ผมสามารถตะโกนใส่หน้าและว่าเธอได้ แต่ผมไม่อยากยุ่งกับเธออีกหลังจากรู้ความจริง ผมเตือนไม่ให้เธอเข้าใกล้ผมหรือแคทเธอรีนอีก แล้วจากไป มองในแง่ดีผมกลับมาคิดอีกครั้ง เมื่อสิ่งที่ผมแบกไว้บนไหล่หายไป มันช่วยให้ผมตระหนักได้ว่าผมรักแคทเธอรีนมากกว่าสิ่งไหนๆ และผมต้องการเธอกลับมา ผมใช้เวลาหลังจากทำงานเดินอยู่แถวบ้านเธอ แต่พ่อแม่เธอก็ยังไม่อนุญาตให้ผมเจอเธอ บางครั้งผมเห็นเธอผ่านหน้าต่าง แต่เธอก็ทำแค่ชายตามองผมอย่างเฉยเมย มันเป็นแบบนี้อยู่หลายเดือน แต่อยู่ๆวันหนึ่งก็มีเรื่องเกิดขึ้น เธอท้องได้ประมาณ 6 หรือ 7 เดือน ซึ่งผมก็กำลังแอบมองเธอผ่านหน้าต่าง คุณจะมองว่าผมน่ากลัวก็ได้นะ แล้วก็มีรถพยาบาลมาที่หน้าบ้านเธอ แคทถูกอุ้มเข้าไปในรถและนำส่งโรงพยาบาล แน่นอนว่าผมตกใจ แต่โชคดีที่ผมมีรถ ผมจึงขับตามรถพยาบาล ถึงขนาดไปถึงโรงพยาบาลก่อนพ่อแม่เธอถึง แต่พยาบาลก็ไม่อนุญาตให้ผมเข้าไปเจอเธอ เมื่อพ่อแม่เธอมาถึง ผมเกือบร้องไห้ และขอโทษกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำลงไป และขอร้องให้พวกเขาบอกว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะมีแต่พวกเขารู้ แต่พวกเขาก็ตกใจเช่นกัน และไม่รู้อะไรเลย แคทเธอรีนถูกนำตัวส่งห้องตรวจ เวลาหลายชั่วโมงที่เธออยู่ในห้องนั้นมันยาวนานมากสำหรับผม โชคดีเมื่อคุณหมอออกมา และบอกผลตรวจกับพ่อแม่เธอ ซึ่งผมก็ได้ยินว่าทุกอย่างปกติดี คุณคงเดาไม่ออกหรอกว่าทำไมเธอป่วย กลับกลายเป็นว่าร่างกายของเธอกำลังเริ่มชินกับการท้อง ซึ่งเป็นฝาแฝด คุณเดาออกไหม หลังจากทุกอย่างผมจะได้เป็นพ่อ2คนเลย ซึ่งครั้งนี้ผมดีใจมาก และสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ คือขอให้แคทเธอรีนยกโทษให้ผม เธอยังทำไม่ได้ แต่ผมก็ไม่โทษเธอหรอก เพราะเชื่อว่าวันหนึ่งเธอจะยกโทษให้ผมได้ และพวกเราก็จะเป็นครอบครัวที่มีความสุข เฮ้อ นี่คือเรื่องราวของผมละ แน่นอนคุณด่าผมในคอมเมนต์ได้เลย มันไม่ผิด แต่ผมจะขอบคุณกว่า ถ้าคุณช่วยบอกวิธีเอาความรักของแคทเธอรีนกลับมาอีกครั้งแทน ขอบคุณที่ฟังนะ บาย